ครับท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการคุยเฟื่องเรื่องพระนะมาที่ของรางวัลกันก่อนของรางวัลหลวงพ่อสำริดผล
ครับ ครับ
หน้าตัก3นิ้วฐาน5นิ้ววัดเทพเศรษฐีอรัญญาวาสอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วอันนี้เป็นวัดของหลวงปู่หมุนนะฮะเกจิอาจารย์
หลวงพ่อหมุนใช่ถูกต้อง
ชื่อดัง นะก็
วัดป่าหนองลม
ฮะพระองค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อโลหะด้านล่างมีบรรจุ
ครับ บรรจุใต้ฐานเนี่ยเดี๋ยวจะให้ชมนิดนึงนะฮะด้านล่าง
ใต้ฐาน ได้ให้ชมกันนิดนึงนะฮะ
นะครับ ด้านล่างนี่นะครับ
ครับ นะก็ใต้ฐานก็จะมีพระ
ฮะ
แล้วก็มีดวงตา
ค่ะนะฮะดวงตาพญานาค
พญานาค
นะครับเนี่ยนะฮะ
อีก 2ดวงด้วยกันนี่แหละฮะ
แล้วก็มีพระปรกใบมะขาม
ครับ
อยู่ด้านบนนะที่เห็นเนี่ยนะด้านบนพระสี่เหลี่ยมเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้เป็นปรกใบมะขาม
ครับ
นะครับนี่นะฮะครับ
อันนี้เป็นรางวัลที่ 1ส่วนรางวัลสมนาคุณอีก4รางวัลนะเป็นพระผงเศรษฐีขวัญ
ครับ ครับ ครับ
รุ่นชนะ10ทิศ 4องค์ชื่อรุ่นก็บอกอยู่แล้วนะฮะถ้าท่านบูชาแล้วชนะ10ทิศแน่นอน
ฮะ แน่นอนครับ
นะฮะก็ร่วมสนุกกัน
ครับ
นะฮะร่วมสนุกกันเนี่ยฮะก็อันนั้น
เอาอันนั้นล้มไปล้มไปนิดล้มไปนิดไม่เป็นไร
เอียงไปหน่อย เอียงไปหน่อยนะฮะท่านอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดไม่เป็นไร
ครับครับ เหมือนกันเหมือนกัน
องค์เหมือนกันแต่สีเนื้อไม่เหมือนกันใครได้นี่ไม่มีสิทธิ์เลือกนะพี่กวิทนะ
ครับครับ มีขาวชมพูมีสีอะไรมีน้ำตาลสีเนี่ยนะฮะครับ
ครับ
นะครับ
ที่สีแตกต่างนี่เพราะว่ามวลสาร
มวลสารที่มวลสารนะครับ
มวลสารที่ผสมลงไปนะฮะก็จะมีสีที่แตกต่างเวลาท่านได้เนี่ยท่านเลือกไม่ได้
ครับ ผมจะส่งให้อยู่ที่ผมจะส่งให้ใคร
ครับ
นะครับ
นะฮะก็ร่วมสนุกกันนะฮะด้วยการ
ครับ
SMS นะฮะพิมพ์ PP ส่งมาที่ 4890011 4890011 ของรางวัลนี้จะเป็นของท่านส่งมากก็มีโอกาสมาก
ครับ ครับ
อยากให้ส่งกันมาเยอะๆนะฮะก็ร่วมสนุกกันนะร่วมสนุกกัน
ครับ
มาพูดถึงการตักบาตรเมื่อกี้ก็
ที่เราค้างไว้เมื่อกี้เนี่ยครับมา
กาค้างไว้เมื่อกี้นะในเรื่องของการตักบาตรผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยฟื้นฟูนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยต้องฟื้นฟูกันใหญ่หลวงเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
นี้ภาครัฐเองก็เตรียมแล้วพี่โกวิทเตรียมในเรื่องของการป้องกัน
ครับแล้ว ครับ ครับ
พอดูเนี่ยอย่างเนี่ยเขาบอกเขางงเลยนะเขาบอกเพื่อหน้าหนาวยังไม่พ้นดีเลย
ครับฝนมาแล้ว
ฝนตก โอ้ฝนตกหนักหลายพื้นที่เลยเขาบอกเฮ้ยแล้วบางคนตกใจแล้วเฮ้ยจะท่วมอีกไหมเนี่ย
ฝนมาแล้ว ก็ ครับ ครับ
แต่ภาครัฐเนี่ยทางรัฐมนตรีทางนายกเนี่ยเขาก็ทุ่มงบออกมาแล้วนะ
ครับ
ฮะ
ภาษาชาวบ้านเนี่ยภาษาวันนั้นชาวบ้านก็มีอยู่คนเขาบอกแม่ประเทศไทยเนี่ยตอแหลใหญ่แล้ว
ฮะ
เราก็ฟังแล้วงง
อ่าฮะ
บอกว่ามันยังไงนะฮะเนี่ยผมถามเลยนะผมอยากรู้เขาบอกทำไมจะไม่ตอแหลธรรมดาเนี่ยมันต้องมีหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนดีหน้าหนาวมันไม่มีแล้วเนี่ยหน้าร้อนก็กลายเป็นหน้าฝน
ครับ ครับฮะ อ่าฮะ อ๋อ อ่า
หน้าฝนก็กลายอะไรก็ไม่รู้ก็บอกเนี่ยไปกันใหญ่
อ่า ไปเนี่ย
ก็เอาก็ว่าประเทศไทยไม่เป็นไรไม่ได้ว่าใคร
ไม่ว่าไง
นึกว่าจะว่านายก
กัน
ไอเราว่าไม่เป็นไรว่าประเทศไม่เป็นไรไม่มีปัญหาประเทศเถียงไม่ได้แต่เราอยากรู้
เออ เอออ๋อ ประเด็นเรื่องไม่ได้ อย่ารู้ <laughs> ก็เนี่ยฮะนะครับก็เปลี่ยนไปเลยนะฮะ
ครับเปลี่ยนไปเลยน่าใช่
อากาศเนี่ยบ้านเราเนี่ยเปลี่ยนไปเลยอยู่ๆวันดีคืนดีนี่ฝนตก
ครับครับ ฮะ
โอ้โหแล้วตกหนักเอาซะด้วยแล้วก็เลยมีหลายๆคนตั้งข้อสังเกตบางคนยังไม่ทำบ้านเลยนะ
ครับ
ที่ท่วมไปแล้วเนี่ยกลัว
ฝนมาแล้ว
ว่าเฮ้ยปีนี้จะท่วมอีกหรือเปล่า
บางแห่งยังรื้อหลังคาอยู่เลยฝนลงซะแล้วตายนึกไปถึง
แต่ถ้าดูความมั่นใจนะฮะพี่โกวิทเห็นไหมฮะก็
ครับ
ทางผู้ที่เกี่ยวข้องอ่ะแต่ผมยังอยากกังวลนิดนึง
ครับ ครับ
ทำไมต้องเถียงกันมากมายก็ไม่รู้นะระหว่างกทมกับ <laughs> ที่เขาดูแลมหาดไทยดูแลกทมอย่างเงี้ยนะไปนั่งทะเลาะกันแล้วปลดแล้วมหาดไทยเริ่มขู่นะไม่นะแต่เดี๋ยวปลดผู้ว่านะแล้วผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะ
ครับฮะ
มันค่อนข้างจะมีปัญหาเคยมีในสมัยรู้สึกท่านประมาณเนี่ยดีเหล็กสารหรือไงเนี่ยนะฮะเคยมีแล้วนะปลดผู้ว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ปลดเนี่ยนะแล้วปลดลำบากนะในเรื่องของผู้ว่าเพราะเขามาจากการเลือกตั้ง
ครับ ครับ ฮะ มันมีกรรมวิธีอยู่
อ่ะฮะ
มีกรรมวิธีอยู่ทั้งที่แม้แต่การเลือกตั้งเหมือนกันก็ลักษณะเหมือนเลือกตั้งนายกเทศมนตรีอะไรต่างๆนี่เขามาจากเลือกตั้งเหมือนกัน
ครับ
หรือผู้ใหญ่บ้านกำนันก็มาจากเลือกตั้ง
ครับ
แต่มันมีกรรมวิธีในการปลดว่าจะทำยังไง
ฮะ
อะไรต่างๆนี่สาเหตุมันต้องมีสาเหตุถ้าไม่มีสาเหตุที่ปลดไม่ได้นะอยู่ดีๆใช่ไหมมันต้องมีสาเหตุหลักมันยังไงต้องเอาให้ตรงสาเหตุของเขา
ครับ อ่ะฮะ ครับ ครับ
มันอย่างนั้นมีประเด็นต่างๆอยู่เนี่ย
มาไอ้ปลดเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องทำได้แต่ว่าสภาพจิตใจคนนะ
มันอย่างนั้น ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
เพราะอยู่ๆเอ๊ะทำไมคุณคุยกันไม่ได้ทำไมจะต้องใช้อะไรที่มันไอ้นี่คือภาครัฐเองเนี่ยต้องประสานเพราะตัวรัฐบาลเองนี่ก็คุมกทมอยู่
เออ ใช่ ครับ
นะฮะก็ถือว่าเป็น คนดูแล
ครับ
นะฮะกทมเพื่อจะให้กทมเนี่ยเป็นปฏิบัติตาม
ครับ ครับ
นะฮะ
ฮะ
นโยบายแต่ถ้ามาเถียงกันเนี่ยผมว่าบางทีมันนะฮะ
ครับ มา ก็ตอนนี้ไงสาเหตุไงคุณนุชาคือต้องการ นโยบายรัฐบาลเนี่ย
ครับ
ชี้แจงไปว่าคุณต้องอย่างนี้นะแต่ทีนี้ผู้ที่รับทำนโยบายเนี่ย
ฮะ ครับ
ไม่รับทำตามไม่ทำตามนโยบายเนี่ย
ครับ
มันก็ปฏิบัติงานกันไม่ได้
อืม
เหมือนรัฐมนตรี
ครับ
กับปลัด
ครับ
รัฐมนตรีเป็นผู้มอบนโยบายให้ปลัดไปดำเนินการ
ครับ ครับ
ปลัดไม่สามารถที่จะสนองนโยบายตรงนี้ได้
ครับ
ก็ต้องเปลี่ยนปลัด
ต้องเปลี่ยน
นะใช่ไหมมันถึงจะทำงานร่วมมาได้ไม่งั้นประเทศชาติก็
อ่าฮะ ครับ
ไม่ต้องเดินแล้วเพราะอย่างนั้นใช่ไหมเขาจึงต้องมีอย่างนี้ไง
ครับ อ่า ฮะ
มันยังใช่ไหมทหารก็เหมือนกันแหละ
ครับ
อันนั้นที่เราผมอยู่ตรงนี้เคยรับราชการก่อนจะรู้ว่า
ครับ
ผู้บังคับบัญชาต้อง สั่งให้ลูกน้องลูกน้องไม่ปฏิบัตินี่ก็สามารถทำโทษได้ลักษณะเดียวกัน
ครับ
เหมือนกันนะฮะ
อ่าฮะพอออกมาอย่างนี้นะฮะทั้งเรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งทั้งเรื่องอะไรตรงนี้อะไรพอกลิ่นอายของการปฏิวัติพอพูดกันขึ้นมานี่แสลงหูหน้าดูพี่โกวิทเอากันอีกแล้วเหรอ
ครับ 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 <laughs> จะปฏิวัติอย่างเดียวเลย
จะปฏิวัติกันอีกแล้วเหรอ
ไม่เพิ่งเลือกตั้งกันมาได้ไม่กี่เดือนจะปฏิวัติอีกแล้ว
เออ มันแบบบางทีมันเรานะฮะบางทีเราก็แหมนะฮะ
มัน ไอ้คนที่ชอบนี่ก็ชอบจริงๆนะเรื่องปฏิวัตินี่
เออ อ่ะฮะ
มันหลงอำนาจตัวเองหรือไงหรือยังไงคุณอนุชา
ไม่ตัวคนที่เขายุให้ปฏิวัติเขาก็ไม่มีอำนาจนะแต่
นั่นแหละ
มีแต่ว่าอยากจะยุอ่ะ
แล้ว
ปฏิวัติปฏิวัติไอ้คนปฏิวัติก็บอกก็ไม่ทำไม่ทำแต่ว่ามันเกิดทุกทีก็งงเหมือนกันนะ
ไม่แล้วคนที่บอกว่าไม่มีอำนาจไม่มีอะไรเลยเนี่ยแล้วไปฟังเขาทำไมอ่ะ
เออนะฮะ
ไปฟังเขาทำไมมันอะไรสำคัญสำหรับสำคัญอะไรนักหนา
อืม
ว่าคนที่พูดนี่ต้องไปฟังคนเนี้ย
เออ มันก็ค่อนข้างแปลกนะ
มันเป็นเรื่องที่แปลกอ่ะ
ก็ประเทศเราเนี่ยมีอะไรแปลกๆอย่างนี้แหละฮะก็ถึงไม่ต้องแปลกใจพี่โกวิททำไมน้ำถึงท่วมกรุงเทพได้
ใช่ไหม แล้วเมื่อ
<laughs> เพราะมันมีเรื่องแปลกๆอย่างเงี้ย
ก็จะไปฟังคนที่ไม่มีอำนาจไม่มีอะไรเลยใช่ไหมล่ะ
เออนะฮะ ครับฮะ
มาอย่างนั้นก็จะไปฟังหรือไม่ต้องข่าวเนี่ยสื่อนี่สำคัญที่สุดอ่ะ
ครับ
ในเมื่อไอ้นี่พูดแล้วก็ต้องมาออกจบแล้ว
ฮะ
ใช่ไหม
แหมแต่มันไม่ได้นะเพราะหมอนี่พูดเขาขายได้
ทำไมล่ะ ขายข่าวใช่ไหม
ขายข่าวได้คนจะฟังซะด้วย
ก็ว่ากันไปอ่ะ
นะฮะก็มาที่การฟื้นฟูเนี่ยนะฮะคุณนพรัตน์นะเบญจวัฒนานันท์เนี่ยนะฮะ
ครับครับ ครับฮะ
ผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนานะฮะก็เป็นประธานในการตักบาตรพระสงฆ์80 รูปนะเนื่องในการปฏิบัติธรรมพระธุดงค์
ครับ ครับ ฮะ
1,127 รูปนะฟื้นฟูผู้ประสบภัยน้ำท่วม
จำได้ไหมอ่ะ
นะ ฮะ
ก็เมื่อไม่นานเนี่ยเดินผ่านหน้าบ้านท่านด้วยเดี๋ยวมั้งท่ามันอ่ะ
ครับ
ที่มา
ก็เยอะเยอะหลายที่ฮะเดินไปเยอะแยะ
มาจากพระธรรมกายไงโอ้โหพันกว่ารูปเดินกันเป็นกิโลเลยอ่ะคุณวิชา
มากมาย ครับครับมากมาย ฮ่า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 
มันอย่างนั้นนะครับ
ก็เยอะแยะมากมายนะฮะก็ไปหลายพื้นที่ด้วยกัน
ฮะ ครับ
นะฮะก็นี่แหละฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่นำมาบอกเล่ากัน
ครับนะฮะ
นะสำหรับคนที่จะสนใจในเรื่องของบุญนะฮะที่จะฟื้นฟูกันแต่สิ่งที่
ครับ ครับ
สมควรจะฟื้นฟูหนักหน่อยก็คือพุทธมณฑลนะ
ครับ พุทธมณฑลด้วย
อ่าฮะ
ครับแล้วก็จิตใจคนที่เขาถูกน้ำท่วมไอ้ที่ให้ก็ต้องให้เขาไปรีบให้ซะอย่าไปดึงอย่าไปอะไรไว้
ครับ แต่ตอนนี้ก็ให้ไปจะหมดแล้วมั้งฮะ
ก็ราชการบางส่วนเนี่ยคือรัฐบาลเนี่ยเร่งให้แต่ราชการบางส่วนที่อาจจะไม่พอใจรัฐบาลพูดง่ายๆ
ครับ อ่าฮะฮะฮะ
ก็อาจจะดึงไว้ให้คนด่ารัฐบาลเล่น
อ๋อนะฮะ
นึกออกไหมล่ะ
มันก็มีลักษณะอย่างนี้ด้วยนะ
ก็มีลักษณะที่มีอย่างเงี้ยนะมาอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ก็นี่แหละฮะประเทศไทย
นี่แหละประเทศไทยครับ
มาดูข่าวนี้หน่อยพี่โกวิทนะฮะ เป็นเรื่องของวัตถุมงคลหน่อยนะฮะ
ครับ
มาที่วัตถุมงคลหลวงปู่โสรสวัดโคกอู่ทองรุ่นสมปรารถนามีคนถามกันเยอะบอกดูรายการนี้จริงๆนะอยากจะดูวัตถุมงคลเยอะๆหน่อยแต่เราก็แชร์กันไปนะ
ครับ ครับ นั่นแหละส่วนใหญ่ เราก็แชร์กันไปข่าวบ้างวัตถุมงคลบ้างอะไรบ้าง
ข่าวบ้างวัตถุมงคลบ้างเพราะว่า
ครับ
เขาบอกลางเนื้อชอบลางยา
ครับ
บางคนก็ชอบให้แหมคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้นะว่าบอกพอคุยถึงเรื่องวัตถุมงคลเอ๊ะทำไมพูดถึงซ้ำๆๆเราก็พยายามนะ
ก็ ครับ ครับ อ่าฮะ สลับกัน
สลับกัน
ครับนะฮะ
นะเอาเรื่องที่เป็นพระสงฆ์บ้างเป็นเรื่องทั่วๆไปบ้างนะเป็นเรื่องวัตถุมงคลบ้างทีนี้ก็มาเรื่องวัตถุมงคลแล้วนะฮะของหลวงปู่โสรสเนี่ยนะหลวงปู่โสรสดังนะ
ครับ ครับ ดังดิโอ้โหวัดโคกอูทองนะอาจารย์แกครับ
ดังนะฮะ ปราจีนบุรี นะฮะก็
อาจารย์แกที่ระดับ
ศิษย์
หัวกะทิทั้งนั้น
โอ้โหหลวงพ่อจาด
ครับ
วัดบางกระเบา
ครับ
นะหลวงพ่อเสงวัดประจันตคามหลวงพ่อเอียววัดบ้านด่านนี่ดังหมดแล้วเหรียญแพงหมด
นี่ฮะ โอ้โห ดังๆทางนั้นเลยครับ
นะวัตถุมงคลแพงหมดแล้วนะเล่นหากันราคาสูงเลย
ครับครับ ครับ
นะก็ทางวัดเนี่ยวัดโคกอู่ทองเนี่ยได้ประกอบพิธีเททองหล่อรูปเหมือนเทโบราณแบบเบ้าทุบนะ
ครับ
ยากนะช่วงหลังไม่ค่อย
ไม่ค่อยมี
มีทำ
ช่วงก่อนๆนี้วัดสุทัศน์เคยทำ
นะฮะ
หลังๆมานี่ก็ไม่เห็นมีที่ไหนค่อยทำ
ครับ
นะครับก็มีหลวงพ่อทวดมีอยู่รุ่นหนึ่งก็ทำอยู่เหมือนกันเบ้าทุบแบบลักษณะเหมือนล้มลุกฐานกลมๆอะไรเงี้ย
ครับ ครับเดี๋ยวนี้มันจะย้อนกลับไปกลับมาพี่โกวิทเห็นไหมฮะเหมือนแฟชั่นเลย
นะครับ ครับฮะ ครับ
การสร้างวัตถุมงคลเหมือนแฟชั่นเหมือนกันนะ
ครับเหมือนแฟชั่นที่ต้องออกแบบกันโอ้โหเดี๋ยวนี้ออกแบบกันสุดหรูถ้าไม่สวยไม่เด่นไม่ดังนั่นลำบากนี่
ฮะ สมัยเมื่อก่อนเนี่ยจำได้พี่โกวิทฮะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราย้อนไปนะ
ครับ ครับ
งานจิวเวลรี่จะมาแรงมากนะเมื่อก่อน
นี่ไงลักษณะนี้ไงคุณนุชาเนี่ยคนเห็นแล้วยังโอ้โหบอกอะไรเนี่ยทำไมมันสวยขนาดนี้เนี่ย
นะฮะ นี่กลับมาอีกแล้วงานจิวเวลรี่
กลับมาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับ
นะฮะ แต่มีคนพูดอย่างนี้พี่โกวิทมีคนบอกว่างานจิวเวลรี่เนี่ยนะฮะเป็นงานที่สวย
เห็นไหมเนี่ย ครับ ครับ
นะใส่แล้วดูดีใส่แล้วแบบยังไงก็ดูแล้วหน้าเริ่มใสศรัทธา
ครับ ครับเนี่ยสวยงามไหมคุณนุชาเนี่ยเห็นไหม
นะ แต่การจะเก็บเพื่อหวังอนาคตเนี่ย
ครับ ฮะจะ
ค่อนข้างยากนิดหนึ่ง่
ใช
นะ
ต้องพอของแบบโบราณใช่ไหมถึงจะโดดเด่น
ใช่ฮะ ถึงจะโดดเด่นนะฮะทีนี้ก็การเล่นหาสะสมเนี่ยก็มีคนวงนอกด้วยพี่โกวิทไม่ใช่คนวงการอย่างเดียวคนวงนอกเขาเล่นเนี่ยอย่างเขาเห็นแบบเนี้ยของสวยงามเขาก็ต้องการ
นะครับฮะฮะ ครับ เยอะ ค่ะ อันนี้แบบเรียกว่าชาวพุทธที่นับถือ
ชาวพุทธ ครับ
มันยังไงก็อยากจะได้ของสวยๆ
บางคนเขาไม่เคยเข้ามาในวงการเลยนะ
ครับ ครับ
ไม่เคยรู้ว่าพระเป็นไงไปเห็นเบ้าทุบเขาตกใจโอ้โห
อ่าฮะทำไมเป็นอย่างนี้
หน้าตาไม่ออกเป็นพระเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีก็ดูเนื้อว่าเอ๊ะทำไมลมมันเป็นพองๆเป็นอะไรยังไงแต่วงการพระเขาบอกโอ้เนี่ยเนื้อสวย
<laughs> อ่าอ่า ครับอ่าครับ
นะฮะเนื้อเป็นอย่างนี้แหละถึงจะสวยมีคราบมีอะไรแต่มีอะไร
ครับ เป็นเม็ดเม็ดคาบเก่าอะไรเก่าอะไรแบบธรรมชาติ
ใช่ ธรรมชาตินะแต่
ครับเนี่ยอย่างนั้น
คนที่วงนอกที่เขาอยากบูชาเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่ค่อย
ครับ